มันเป็นวันที่เด็กๆมีความสุขนะครับ เขาได้แต่งตัว เด็กๆน่ารักครับ ชมความน่ารักของเด็กๆไปเรื่อยๆครับ มีการละเกตมาด้วย นี่ ผมลิขิต ชมพูสู้ซ่า ตามด้วยสีแดงครับ เป็นกิจกรรมที่เด็กๆชอบมากนะครับ นี่ สีแดง นางเอกของเราอยู่สีม่วงนะครับ สุดท้ายเลย อยู่สีสุดท้ายตามด้วยสีส้มครับ นี่ ตามด้วยสีส้ม บาตองสวยงาม เด็กๆเดินจนเจ็บขา ส้มสายบุญ นี่ครับส้มสายบุญมาแล้ว นี่ฤาษีมาด้วยครับหนึ่งตน แล้วก็แบกลูกนิมิต หนักไหมนั่นน่ะ นี่ต้นเงินมาด้วย ส้มคุณธรรม เสียงดนตรีอยู่ข้างหน้าเดียวข้างหลังไม่มี เริ่มเดินห่าง นะครับเรารอสีม่วงครับ นางเอกเราอยู่สีม่วง แม่กาลบูนของเรา แม่หญิงกาลบูน สีเขียว ตามด้วยสีเขียวครับ จอดรอกันก่อน สวยงามครับความน่ารักของเด็กๆ นี่ครับสีเขียวรักโลกมาแล้ว นั่นครับ คนถือป้าย สีม่วง นางเอกของเราครับ แม่นางกาลาบูน ซูมให้ดูครับใกล้ๆนี่ เดินเดิน เดิน เดิน มองมีเหลือบมองครับมีเหลือบมอง ไปแล้วครับ สีม่วงนี่บาตองเต็มเลย เขาก็คงไม่เมื่อยครับ แต่ถ้าให้เดินเฉยๆจากตรง หน้าศาลากลางมาตรงนี้ก็คงจะเมื่อยครับ แต่พอเดินเพื่อนเยอะๆก็เลยไม่เมื่อยนะครับ ก็เดินได้ มาแล้วครับ สีสุดท้ายนะครับ รถก็ติดติด ไปครับ เราไปตามต่อกันที่หน้าสนามกีฬากลางนะครับ สวัสดีครับ